ถามหน่อยดีเราจะเดินไปนู่นเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกอีกไม่ไกล
<laughs> นี่เรากำลังจะไปนู่นนะครับโตเกียวสกายทรี
โยก็คือมันใหญ่มันถึงเห็นแต่ไกล
เออ
เหมือนเราเห็นฟูจิเราเดินไปไม่ไหวนึกออกปะนี่จะเดินไปอ่ะเฌอแตมข้ามแม่น้ำข้ามถนนน่ะ
โอ้โหหมู่มวลมหาประชาชนครับแม่ปูเป้อยู่ตรงไหนครับเนี่ย
ตอนนี้นะคะอยู่ที่วัดเซนโซจิค่ะที่โตเกียว
สัญลักษณ์นี่ก็คือโคมแดงอันใหญ่ๆอันนี้
โคมแดงใหญ่คนมาญี่ปุ่นอ่ะก็ต้องมาถ่ายรูปตรงนี้
แล้วเขาจับกันด้วยนะ
คือ ใช่เขาจับด้วย
น่าจะเป็นมงคลกับชีวิตอะไรสักอย่าง
คือเฌอแตมมาหลายทีไม่เคยมาตรงนี้เลยแม่ตั้งใจว่าครั้งนี้จะให้เฌอแตมมาที่วัดนี้
นี่จะเป็นลมเหรอครับดมยาดมอ๋อไม่ใช่ ทาลิป
<laughs> ทะลิปปากแตกปากแห้งอากาศหนาวมากตอนนี้จะ 11 โมงแล้วนะ15 องศา
แล้วดูหมู่คน รายล้อมแถวนี้
เราเห็นคนใส่ชุดกิโมโนอ่ะน่าจะมีที่ให้เช่าอ่ะ คือหลังจากผ่านโคมแดงอะค่ะจะเป็นถนนช้อปปิ้งของพื้นเมืองอะไรอย่างเงี้ยแบบของคนย่านนี้ ด้าน ตุ๊กตาอะไรอ่ะ ตลกดีข้างในอ่ะจะมีเจดีย์5ชั้นแล้วก็เป็นส่วนของอุโบสถที่เข้าไปไหว้พระ
ดูดิ นี่กวักจนตัวโยกเยกเลยอ่ะดูดิแต่ละตัวกวักกันอย่างน่ารัก
กระปุกลุกมากเลยน่ารักอ่ะ
ไหนคิตตี้กวัก
นั่นไง
อ๋อคิตตี้กวัก
เราจำได้เมื่อ10 กว่าปีก่อนเราเข้ามาตรงนี้มีร้านไอติมเจอแล้ว
นี่เคยมาครั้งหนึ่งเมื่อ10
สอง
กว่าปีก่อนแล้วเหรอครับ
เคยมา
ตายแล้วนี่ตอนนี้แม่ปูเป้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไม่บอก มีอะไรเข้าตาไหมคะเฌอแตมยังเลยเหรอ
คือถ้าใส่ชุดกิโมโนมาเดินเนี่ยก็จะเข้ากับบรรยากาศมาก
ใช่เราก็ยิ่งเข้าไปข้างในในวัดอาจจะเข้ามากเลยอะขนมก้อนน้ำตาลเอาสีอะไรอันนี้ที่เนซึโกะชอบกินนะในดาบพิฆาตอสูรนะเอาไปกิน
เป็นเนซึโกะ
สีฟ้าอร่อย
เครื่องรางของที่เนี่ยเขาจะเป็นรูปรองเท้าเกียะเหมือนจะแบบโชคดีเดินทางปลอดภัยอะไรอย่างงี้นะ คือไกด์บอกเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วอะเฮ้ยเราควรซื้อพกเราได้เดินทางปลอดภัย
แม่กดตังค์หมดไม่ใช่เหรอ
อันนี้ของจำเป็น
เอ้า
อันนี้คือเต่าไงเต่าอายุยืน
อายุยืน เกียร์นี่เดินทางปลอดภัย่
รองเท้า ใช
น่ารักมาใส่กิโมโน
ใส่ผมญี่ปุ่นเนี่ย ร้านนี้คือถ้าเอาสัตว์เลี้ยงมาแต่งชุดกิโมโนได้เหรอ
แต่งชุดให้หมาเหรอ
เฌอแตมเขาขายตุ๊กตานก
ตาย
เอ้ยแชมเปญ
เฮ้ยดูตัวนี้ดิขำอะไรไม่รู้ว่าหัวลอกงอหาย <laughs> สงสัยขำมากอ่ะนี่พ่ออยากได้แล้วนะครับนี่ วิกผมซามูไร
เอาไปเล่นละครกัน
200,000 กว่าเยน
อุ้ยอันที่เราอยากเราผู้หญิงอ่ะ300,000 เยนน่ะ
โอ้
เนี่ยอันเนี้ยสวยอย่างเงี้ยหลายแสนน่ะ
ไม่เป็นไร
โหนี่ถ้าถูกๆนี่จะซื้อไปใส่เล่นซะหน่อย
เราจะซื้อใส่เดินเลยแหละโยข้างในมีหลายวิกนะวิกผมสั้นวิกอะไรก็มี
มีวิกวาบาลับนะครับกำลังคัดจมูก
เชิญร้านขายยาค่ะ นี่ซื้อนี้มา
สตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาล
นี่ ถ้าได้ไม้ข้างในนี่เดือดร้อนเลยนะ
ทำไมอ่ะ
โยดูนั้นดิลูกแรกสุดอ่ะลูกเท่านี้อ่ะแล้วอีก2ลูกลูกกระจิ๋ว
โอ้โห
แบ่งกันไม่ถูกเลย
ยังใหญ่ลูกนั้น
ทีนี้เราได้มา3ลูกหน้าตาแบบนี้
แล้วมันขายเท่ากันว่าทำไมไม่เอาลูกนั้นมา
ไม่เขาเลือกให้เขาเลือกไม่ได้
เอาเหรอ เอาเหรอ
ถ้าของกินอันสุดท้าย
งั้นเรากินอันแรก
อันใหญ่ นี่เจอที่ไหนเราก็กินนะไอ้สตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาลเนี่ย <laughs> ดูฟิน
อร่อย
<laughs> ดูเฌอแตมกลืนน้ำลาย เอือก
ลูกสุดท้ายต่อไป
ไม่อยากจะกิน ในที่สุด
<laughs>
เออ โอ้ อ้าว โอ้
เป็นไง อร่อยฉ่ำเลยปะ
โออิชิเฌอแตมบอกโออิชิ
โอ้ยสิ ขึ้นได้
อ๋อเนี่ยเหรอหอคอย5ชั้น
ใช่มาถึง
ดูก่อน
ดูอะไรลูก อ้าวแล้วนั่นอะไร
เมื่อกี้เห็นไหมเมื่อกี้เห็นปะมันมี
เครื่องบิน
ฟิวใช่แค่บินกับเมฆเมื่อกี้พอมันเข้าไปในเมฆต่อหน้าต่อตาใช่ไหมมันหายไปเลยอ่ะ
โหมันเป็น UFO หรือเปล่า
ไม่ใช่แล้ว UFO แล้ว
ไม่
จริงๆ
UFO
มันเข้าไปในเมฆแล้วมันฟิวหายไปเลยอ่ะ
เดี๋ยวนี้ UFO มาโลก
เดี๋ยวต้องกลับไปดูวิดีโอไม่รู้เห็นหรือเปล่าเฌอแตมเห็น UFO ที่ญี่ปุ่นนะครับ
อันนี้คือเจดีย์5ชั้นก็เนี่ยเราเดินผ่านถนนช้อปปิ้งเข้ามาก็เข้ามาแล้วมีอุโบสถวัดที่จะไหว้ก็คือตรงนี้เขาไปขอพรกัน
มุมนี้จะชัดมากหอคอย
เจดีย์
เจดี
5ชั้นส่วนทางนั้นคือโตเกียวสกายทรีนะคะที่น่าไปเป็นแลนด์มาร์คเลย
เป็นแลนด์มาร์คเลยแหละ ควันขโมงโฉงเลยควันทูบตรงนั้นจะมี
โบสถ์
PM 2.5 นะครับแม่ปูเป้
มีนิดหน่อยที่นี่โหโยอยู่เมืองไทยได้ที่นี่ก็จิบนิบเร็วๆตอนนี้นะคะเป็นการโบกควันนะคะควันในวัดน่าจะเป็นควันธูปหรือควันอะไรอ่ะเอาเข้าตัวเองเราได้โชคดี
เขาทำอะไรกันครับเนี่ย ฮะ โบกเข้ามาเอามาให้พ่อด้วยลูก
ควันโปะหัวเอายกเข้ามาโบก
โชคดีโชคดี <laughs> มีแก๊งเจ็ตสกีด้วยเฌอแตม โอ้วิวตรงนี้สวยมากเลย โตเกียวสกายทรีตรงนี้แล้วตรงนี้เป็น น่าจะเป็นคลองแสนแสบ
คืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่นั่นมันอยู่เมืองไทยโอ้ยตรงนี้มีรถไฟด้วย
ไหนอะ
เนี่ยรถไฟเฌอแตมโบกมือให้เขาเด็ก
สวัสดี
พอโบกปุ๊บเขาโบกกลับเลยเห็นไหม
เออจริงด้วย แม่เมื่อกี้พ่อโบกมือไว้ให้ คนญี่ปุ่นบนเรือ
เขาบอกกลับปะ
โบกกลับ
ถามหน่อยดีเราจะเดินไปนู่นเหรอ
ทำไมอ่ะ <laughs> นี่เรากำลังจะไปนู่นนะครับโตเกียวสกายทรี
โยก็คือมันใหญ่มันถึงเห็นแต่ไกล
เอ๊ะ
เหมือนเราเห็นฟูจิเราเดินไปไม่ไหวนึกออกปะนี่จะเดินไปอ่ะเฌอแตมข้ามแม่น้ำข้ามถนนน่ะก็บอกให้นั่งรถไฟไปนั่ง
เอ๊ะ ไม่เป็นไรหรอกอีกไม่ไกล
ความพยายามของเราก็ดันด้นมานะครับอยู่กลางสะพาน นี่ดูดิวิว อย่างสวย
สวยมากคือตรงเนี้ย
ไปกันค่ะเขาจะอยากไปแล
เป็นแม่น้ำแล้วสองข้างของแม่น้ำคือซากุระหมดเลย
ว้
โอ้เนี่ยมีรถไฟวิ่งผ่าน
อ๋อมีทุกอย่างมีรถไฟมีซากุระตอนแรกกะจะไปกินมื้อกลางวันที่ชิบูย่าใช่ไหมแม่ว่ามื้อเย็นที่เนี่ยรวดเดียว
เท่ มีภาษาไทยด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็มีหมา
ตรงนี้นะเขาเปิดซุ้มขายหมากันหรือเปล่าก็ไม่รู้แม่ปูเป้ มันเรียกเจ้าของ หาเจ้าของ ตัวนี้โชว์มากเลยขายมากเลย
ใช่ปะ
ไม่รู้ตัวไม่ใช่ดัชชุนหรอกอุ้ยนี่พยายาม เฮ้ยเขาขอให้คนนี้เลี้ยงเลี้ยงเขาขอบอกไปเลี้ยงฉันเถอะไปเลี้ยงฉันเถอะ
เธอเลี้ยงปะ ไม่ไหวแล้วคนนั้นเสร็จแน่
โดนหมาตก
เสร็จหมาโดนหมาตกแหละโดนแล้ว
แต่เรา
ไม่ใช่เขาเป็นเจ้าหน้าที่เขาให้บาทน่าจะสนิทกันอยู่
เหรอ อ๋อ นึกว่าโดนหมาตกซะแล้ว
มาปะ
นี่แล้วความพยายามของเราก็ประสบความสำเร็จ
เราถึงตอนเย็น
เรามาถึงจุดหมาย
เรามาถึงตอนเที่ยงนะคะเที่ยง44 นาที
ไปดูราคาก่อนนี่ไงราคาอยู่นี่ไงเฌอแตมจะขึ้นไปที่ชั้นไหนถ้าชั้นนี้ราคาหนึ่ง ชั้นนี้อีกราคาหนึ่ง
เฌอแตมอยาก
ถ้าขึ้นอันเนี้ยเรามาที่นี่ได้
นี่ค่ะมันจะ ขั้นนี้อันนี้มันคือขั้นนี้
แล้วเราก็มาที่นี่ได้
แต่ถ้าราคาเนี้ยมันคือขั้นนี้
ขึ้นสูงสุดเราก็ไปอันรองลงมาได้
เราไม่รู้ฟลอร์นี่ไง350บอกใช่ได้2ฟลอร์
คอมโบ
ถ้าเราซื้ออันนี้เราได้2ฟลอร์ถ้าซื้อราคาเนี้ยได้ฟลอร์เดียวสูงสุดแหละแบบ
มาแล้ว
กินไหมคะ
ไม่ได้มาบ่อย
กินไหม
มาเติมพลังก่อน
ยังถามเขายังไม่ได้ถามพ่อ
ถามใครเอาเหรอ
กินไหม
ถามน้องๆที่ดูอยู่ ซื้อบัตรตรงนี้ไหมครับแม่ปูเป้
ไม่เอาแล้วค่ะ
อ้าวแม่
<laughs> นานมากแล้วก็รอบที่ได้คือรอบแบบ3 โมงเย็นเลยอะซึ่งจริงๆเราอยากไปอควาเรียมแล้วก็อยากไปสวนสัตว์ด้วยไงมาถ้ารออันเนี้ยมันทำให้ไปที่อื่นไม่ได้อะแล้วเฌอแตมเขาก็เลยเลือกอควาเรียมนี่เฌอแตมเลือกเองว่าจะเป็นอควาเรียมกับสวนสัตว์
วันนี้เราไม่ได้ plan อะไรกันเลยมา
วันนี้เป็นวันชิลๆอยากไปไหนก็ไป ที่พัง
เอาเป็นว่าเจออะไรเราก็เที่ยว
ใช่
โอ้
สวยจังเลยอ่ะ
เหมือนหลุดออกมาอีกโลกนึง
โอ้เส้นสายเลยเต็มไปหมดเลย
ตัวนี้น่ารัก
閉じるとかが早い。
เห็นแล้วอยากกินเย็นตาโฟไหม
<laughs>
<laughs> เริ่มหิวแล้วเห็นแล้วอยากจะง่ำ น่ารักจัง
ปลากระเบนปลากระเบนปลากระเบนมาอีกแล้ว เฮ้ยทำไมหางเขากุดๆอ่ะทำไมหางเขาไม่ยาวอ่ะตัวนั้นใหญ่กว่าอีกอะตามตัวนั้นใหญ่มากใหญ่กษัตริย์ดึกดำบรรพ์มาแล้วมาแล้วมาโชว์แล้วอุ้ยดูดิ
金目鯛。
โอ้ my god นี่มันเหมือนเรือดำน้ำ เหมือนยานอวกาศกำลังจะมาจอดตรงนี้ ดูสิ โอ้ยใหญ่มากมายิ้มตรงนี้เลยเฌอแตมมายิ้ม สวัสดีมาดูฉันเหรอ เฮ้ย เหมือนเขารู้งานอ่ะ มาโชว์ มาแล้วก็ไปแล้วนะจ๊ะโชว์แล้วจ้าปลาฉลาม
ทำไมปลาฉลามถึงไม่กินปลาอื่นอ่ะ
มันอิ่มมั้ง
นี่คือกินจนอิ่มแล้วใช่ไหมตัวอื่นถึงไม่โดนกินอ่ะ
หรือว่าเป็นแค่หุ่น
ว่า ปลาฉลามบังคับปะเหรอ
เอาโอ้โหเด็กกรี๊ด ตัวฉลาม
ปลาฉลามอุ้ยปลากระเบนใหญ่มากเนาะ
ใช่เราไม่เคยเห็นตัวใหญ่เท่านี้เนาะ
กระพือตรงนั้นน่ะ ใหญ่ๆอ่ะหนอนทรายเรา
หนอน ดูดิ เขามองอะไรอยู่อะครับแม่ปูเป้
เขาก็มองเรานี่แหละเราก็มองเขาไส้เดือนทะเลเหรอเขาชื่ออะไรอ่ะบ้านเราเรียกว่าอะไร
ดูดิ ไปหามาสิชื่ออะไรเนี่ยตัวเนี้ย
ไส้เดือนทะเลมั้ง
มองใหญ่เลยเนี่ย มองกล้องไงทำงานอีกแล้ว
มองกล้องทำงานทำงาน
เฮ้ยเมื่อกี้พ่อเห็นไอ้หินก้อนนี้ขยับได้อ้าวมันขยับได้จริง
ก็เป็นนอนนะดิ
เฮ้ย
มันเป็นปูเสฉวน
แปลว่าอ๋อ
เนี่ยมันขยับตอนนี้ก็ขยับได้อะเนี่ยเห็นไหมคะตอนนี้เขาแบบอยู่ข้างล่างเลย
เออถ้าเกิดเราดึงออกมามันจะเป็นไงไม่รู้นะ
เรารู้
เป็นไง
ถ้าเกิดเราดึงออกมาตัวตรงนั้นจะหดรื้นพอดี
คือมันเป็นตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
เฮ้ยเต้นดิสโก้อยู่ดึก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 เฮ้ยเฮ้ยเขาไหว้โชว์ตัวไง
โยมันว่ายไปด้านข้างอ่ะ มันว่ายด้านข้างอ่ะ
เฮ้ย เขาให้คนเห็นครบๆไงเขาไหว้มาจากฝั่งนู้น
ตลกอ่ะเฮ้ยงานปลาที่นี่ใช่ปลาที่นี่รู้งานนะ
ปลาที่นี่รู้งาน รู้งานทุกตัวเลย
โยตัวนี้ที่กินแล้วเป็นผิดมีผิดป่ะ
เออนะปักเป้าไง
เดี๋ยวเอาเวลาตกใจก็จะพองกลมใช่ไหมโอ้ยตกใจ
โอ้โหใหญ่มากนี่ไงนี่ไงก็คือตัวเมื่อกี้
อุ้ย ฮะ
ไอตัวเมื่อกี้
ตัวเมื่อกี้ที่อะไร
ที่เต้นเต้นอ่ะ
ใช่แต่ตัวนั้นตัวใหญ่มาก
เออ
พ่อตัว
เลยอะ
เออ
จะถ่ายรูปแล้วตัวใหญ่ตัวนั้นมันมาแย่งซีนมากระเป้าฉันมา
โอ้มันบัง
เฮ้ยฉันจำได้รูปมันดีมากอะ
น่าจะเป็นจิ้งจกทะเล เหมือนจิ้งจก
อีน่ากลัว
เหมือนจิ้งจกปะ คิดว่าใช่ไหม
อีเหมือน
เหมือนนะเหมือนจิ้งจกนะดูสิ เออเฮ้ยดูสิเนี่ยเหมือนจิ้งจกอ่ะ
อี เหมือน ไม่ชอบ
เออ
เหมือนปักลุก
เหมือนจริงอะไรอะน่ะทำไมรูปร่างเหมือนมนุษย์
คนค่ะ
คน
อันนี้ไม่ใช่ปลาแล้ว
เฮ้ยนกเพนกวิน
เป็น
โอ้นี่บ้านนกเพนกวิน แล้วมีคนไปอยู่กับนกเพนกวินอ๋อคนเขาไปทำความสะอาดเหรอเขาน่าจะทำความสะอาดอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะเขากำลังทำความสะอาด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตัวอะไรครับแม่ปูเป้
แมวน้ำ
เพื่อนเหรอครับเพื่อนแม่ปูเป้
เพื่อนเพื่อนไปเยี่ยมเพื่อนเมื่อกี้มันกำลังนอนเอาหลังไถกับหินน่ะมันเนี่ย
มันคันมันคันไม่มีใครเกาให้มันโอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะ
มันคันอ่ะ
คันเหลือเกินเกาให้ฉันหน่อยโอ๊ะโอ๊ะ
เฮ้ย ถ่ายไว้เผื่อมันตกได้ช็อตฮามากเลยอ่ะ
แม่ปูเป้บอก ให้มันตกน้ำเกาไปเกามาตกน้ำ
ตกตุก โยเพนกวินที่เขาเขียวอ่ะ เข้าแถวเดินมากันได้ด้วยจำได้ปะเข้าแถวเดินมาโชว์กันอ่ะอากาศร้อนๆก็เดินกันชิลเลยอ่ะ
นี่เพนกวินบ้านเขาใหญ่นะบ้าน
บ้านใหญ่ นี่มีว่ายน้ำมีเล่นตรงนี้ด้วยถลายเล่นตรงนี้ถลายเล่นอยู่ตรงนี้ แล้วก็ว่ายน้ำเล่นน่ารัก
ก็ไม่หนาวไม่เย็นมากนะตรงเนี้ยอยู่กันได้ด้วยเหรอเพนกวินไม่เห็นเย็นเลย
โยบ้านเรา เขาเขียวแดดร้อนเปรี้ยงเพนกวินวิ่งกันละลา
เดินกันชิลเลยตอนนี้
นี่ไงเขาเก็บทำความสะอาด
นี่ไงเนี่ย เขาทำความสะอาดบ้านเพนกวินกันอยู่
เขาทำอะไรล้าง
เคส
เพนกวินสีขาวเหรอเนี่ยเต็มเลย ไม่เป็นกวินยืนมองอะไรตรงนั้นน่ะมองคนเลย
เอาตรงนั้นมันอาหารนี่เป็นหัว
มันอาจมองกระป๋องอยู่ก็ได้รอคนมาป้อนอาหารเมื่อกี้นอนคันอยู่ข้างบนไงตัวเนี้ย พอเกาเสร็จแล้วก็ลงมาว่ายน้ำสบายใจอุ้ย แล้วตัวนี้มาอีกแล้วว่าจะแตม โอ้ย ดูดิคุยกันรู้เรื่องด้วย ดูดิเขาก็ทำความสะอาดไปเรื่อยนะ บ่อเขาก็สะอาดอ่ะโอ้โหกินอะไรอะครับเฌอแตม
ใช่ไหมค่ะ
แสงสี
ใส่ไหมมีแสง
ฟูฟ้าน่าดู อร่อยไหม
อร่อย สมกับยืนรอคอยนานมาก อ่ะกินเลยไม้ข้างในเก็บมาเล่นได้นี่เห็นเด็กเล่นกันใหญ่เลยอ่ะ
นี่เราก็เดินกันนานอยู่เหมือนกันนะ บ่ายสองครึ่งแล้วอ่ะ
แต่มันก็ไม่ได้ใหญ่มากเนาะ
ไม่ได้ใหญ่มาก แล้วเราจะไปดูสวนสัตว์กันทันไหมนี่
ทันดิทำไมไม่ทันเดินทางนิดเดียวเอง
โอเค
แต่ตรงนี้กินเสร็จแล้วก็ไปเลย
เฌอแตมเขาลงมาเป็นอาหารฉลาม เขาจะให้อาหารปลาโชว์นี่ไงเขาให้อาหารปลาเฌอแตม ส่วนเฌอแตมก็ให้อาหารตัวเองอยู่
ใช่
ข้างในนี้ก็ให้อาหารปลา โอ้ ว้าว เฌอแตมหาฉลามที่ฉลามอยู่ไหน
ฉลามอยากไปกินคนนี้ไหม
เฮ้ยฉลาม ฉลามเขาให้อาหารเหรอ ดึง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 นั่นไงฉลามจะขึ้นไปงาบขาเขาแล้ว โอ้โหดูตื่นเต้นตื่นเต้นเด็กตื่นเต้น กลัวคนโดนฉลามกิน ไหนใครบอกว่าฉลามกินคนไม่เห็นกินเลย พ่อดูในหนังฉลามเขากินคนนะเนี่ยดูไม่เห็นกินเลย นี่ความพยายามของเราเพื่อที่จะมาทำตามแผนเดิมที่เรา plan ไว้ตั้งแต่เช้า คือเที่ยวสวนสัตว์อุเอโนะนะครับ ที่เราไปเดินโตเกียวสกายทรีเมื่อกี้ไม่ได้ plan
สิ่งที่ไม่ได้ plan เนี่ย เราเดินกันประมาณทั้งวัน กลับมาเข้า plan แล้วนะคะ
ไม่รู้จะได้เข้าหรือเปล่าอีก1 ชั่วโมง
เหลืออีก1 ชั่วโมงสวนสัตว์จะปิดไป อะไรลูกยุกยิกยุกยิก
ร้อน
มีเวลาชั่วโมง
นั่นไงฉันเห็นแล้ว
เห็นอะไร
นี่ไงอุเอโนะซู อุ้ยนี่คุณลุงเขาใช้น้ำวาดรูป
ใช่ นี่รูปอะไรอะปลา
เป็นรูปปลา
วาดมาตั้งหลายตัวแล้วอะ
อันนี้น่าจะแบบว่าสิงโต นี่คุณลุงวาดอะไร โอ้
เต่าเต่า
ใช่เหรอ
เต่า
ใช่เหรอเออเต่าจริงด้วย โอ้สุดยอด
ตัวอะไรเหรอพ่อ
เต่า ปลาโลมา
เออสุดยอด
โลมาอยู่ข้างบนไงอยู่บนเต่าอ่ะ
ไหนอ่ะ
จะเต็มข้างบน
เนี่ยโลมาเนี่ยเต่า นี่ปลาปักเป้า นี่
มียีราฟ
นี่น่าจะเป็นสิงโต ยีราฟ ช้าง นี่แม่ช้าง นี่
หมี
แม่ช้างอีกตัวหนึ่ง
นิสัย
<laughs> สุดท้ายเป็นหมี
อุ้ย ที่นี่มีแพนด้าด้วยไงไป
ไปดูดิหมีแพนด้า อันนี้น่าใช่ประตูทางเข้าไหม แต่มันก็เป็นประตูใหญ่นะเขาน่าจะเข้าทางนี้ป่ะ
อันนี้มันควรจะเป็นทางเข้านะ
ถามเขาให้แน่ใจป่ะ
ถามใครอ่ะ
ถามใครสักคน
ครับ
ของที่ต้องซื้อทุกครั้งที่มาญี่ปุ่น
ถึงแม้ครั้งนี้มันจะร้อน
ถึงแม้ครั้งนี้จะไม่ได้หนาวมากนะครับนี่คือข้าวโพดอุ่นๆที่เฌอแตมชอบ
พอเฌอแตม จับเข้ามาหูยังร้อนเลยฉันไม่เคยรู้ว่ามันร้อนขนาดนั้นฉันนึกว่ามันจะร้อนแบบอุ่นๆเพราะว่าตอนที่หนาวๆมันอุ่นแต่ครั้งนี้มันร้อนแบบไฟไหม้
นี่ ร้อนแบบลวกมือ
วันนี้ปิด
ฮะ
วันนี้
วันนี้ปิด
พยายามจะแปลภาษาญี่ปุ่น แล้วก็เห็นภาษาอังกฤษเขียนว่า close today หรือภาษาไทยแปลว่าวันนี้ปิด
เพราะฉะนั้นนี่ก็คือโศกนาฏกรรมในโตเกียวของเรานะครับที่เราต้องเจอทุกครั้ง
เราก็จะมีเรื่องโชะเชแบบนี้ที่โตเกียวไม่เป็นไรแต่เราได้ไปอควาเรียมเราได้ไปโตเกียวสกายทรีเราได้ไปเห็นแม่น้ำแล้วก็ได้ไปวัดแถวนี้ก็สวย งั้นเดี๋ยวเย็นนี้เราหาอะไรกินแล้วก็
เดินเที่ยวกันแถวนี้
ปิกนิก ใต้ซากุระไหม
อยากกลับไปโตเกียวสกายทรีไหม
ไม่กลับแล้ว
ไม่กลับเลย
เหนื่อยใช่ไหมไม่เป็นไรนะคะถึงวันนี้เราจะผิดหวังนะแต่วิดีโอต่อไปเราจะไปโตเกียวดิสนีย์แลนด์ค่ะอย่าลืมติดตามดูกันนะถ้าชอบวิดีโอแบบนี้คอมเมนต์ไว้เยอะๆนะคะวันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะบ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ